สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับกับพรรธน์พล คนรากหญ้า ยูทูบเบอร์สายลุยครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสองราคาถูกถูกขนาดไหนถูกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับมีอยู่ สามคันนะครับสาม สามรุ่นสามคันจะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวตามไปชมกันแต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้าด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้ากดกระดิ่งแล้วเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆใน ช่องของผมนะครับคลิปของผมจะเด้งไปที่โทรศัพท์ของท่านท่านอาจจะได้เห็นก่อนใครและก็อาจจะได้ตัดสินใจก่อนใครเพื่อนเหมือนครั้งที่ผ่านมาหลายๆคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ดูกันครับทุกคน มาดูตัวเจ้าตัวเล็กสุด ก่อนนะครับเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับเป็นคานบน นะเป็นคานบนนะฮะ รุ่นนี้เป็นคานบน ใครๆที่บางคนก็ชอบคานบนบางคนก็ชอบคานล่างนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับมีเล่มมีทะเบียน มีเล่มมีทะเบียน เครื่องเดิมๆครับ ไม่มีการทำสีนะครับไม่มีการทำสี อ่าพวก บอดี้นะอาจจะหลุดหายไปบ้างนะครับตามหาไม่ได้แล้วนอกจากไปหาซื้อตามอะไรนะครับก็ตามขายตามสภาพนะครับคันนี้ ขายตามสภาพบอกเลย ราคามันถึงถูกนะฮะ ยางนี่ก็ ถือว่าดีนะครับซูเปอร์สโตนด้วยนะครับยางดอกยางยังสูงอยู่เลย แต่ยางหน้านี่ก็ ก็พิภพผู้พินโยนะครับโลน <laughs> เนี่ยโลนนะครับแต่ตามสภาพเดี๋ยวฟอเดี๋ยวเราฟังราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันก่อน นี่ว่ามีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ฐานนี่ก็เป็น ฐานห้านะครับ ก็ตามสภาพนะครับเนี่ยก็มีผุ ผุแหละผุเลย อย่างผุนั่นแหละ แต่เปลี่ยนใบได้นะครับโครงดี เปลี่ยนใบได้ ราคาเปิดอยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นอุปกรณ์สองชิ้นครับ ก็อาจจะไปสภาพนี้ราคานี้ก็ใช้งานได้นะครับแต่ต้องอาอาจจะเอาไป modify สักนิดนึงให้มันแบบเข้าที่เข้าทางนะครับบอกตามตรงนะครับต้องเอาไป modify สักนิดนึงแต่คือสตาร์ทได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะให้ ช่างมาสตาร์ทให้ดูนะครับตอนนี้ช่างเขา พักอยู่ เดี๋ยวดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ พักเท้าอะไรผุเนาะ ก็เหล็กหรือว่ายังไม่ผุนะครับ ยังไม่ผุ ถามว่าตัดท่อนหรือยัง รถคันนี้ปีห้าสองครับ มีเล่มมีทะเบียนนะครับ มีเล่มมีทะเบียนสามารถเอาไปเข้าไฟแนนซ์ได้ ในยามที่เราฉุกเฉินในเรื่องของเงินทองนะครับ มีเล่มมีทะเบียนพร้อมโอนเลยนะฮะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามสิบสี่แรงครับ ปีห้าสอง ไมล์ไม่ต้องถามนะครับ อาจจะขาดไปแล้วแหละนะครับ ไมล์ สี่พันเจ็ดร้อย ตอนนี้ แต่มันน่าจะขาดไปแล้วแหละ แบตเตอรี่อยู่ไหนนู้น เดี๋ยวจะให้ช่างมาดู ช่างกำลังพัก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 อยู่ อ่าระหว่างที่รอช่าง เดี๋ยวผมจะพามาดูมาดูเจ้าคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น สี่สิบห้า สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ อันนี้ก็มีเล่มมีทะเบียนเหมือนกันนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ มีอุปกรณ์สองชิ้น มีด้านหน้า ด้านหน้าตราช้าง รถเดิมๆครับ ไม่มีการทำสี ถามว่าตัดท่อนหรือยัง ไม่แน่ใจ ดูเอาเองนะครับ ตั้งแต่ปีห้าสอง ถ้าไม่เปลี่ยนคาร์ดนี่ก็คงจะเป็นเรื่องแปลกนะฮะ ส่วนผานหลังนี่เป็นผานตราช้างครับ เป็นผานให้วีตราช้างด้วยนะ อ่า น่าจะเป็นยี่สิบหก อะไรยี่สิบ ยี่สิบ อะไรนะ ป้ายยี่สิบสอง ไม่ใช่อ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองหกเหรอ ยี่สิบสองหรือยี่สิบสี่ ยี่สิบสองหกนะครับ ดูช่วงด้านหลัง นี่ เดิมๆเลยครับ ไม่ นี่แห้งนะ แห้ง พวก อ่า ไม่ ไม่รั่วไม่ซึมเลยนะ ข้างหลังไม่รั่วไม่ซึมเลย แห้งๆเลยนะ เผา เผาแห้ง แต่ก็มีสนิมนะ เป็นสนิม สนิมบ้างนะ รถอาจจะจอดนานนะครับ แต่ยางนี่ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยางนี่ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะฮะ คันนี้ไมล์เจ็ดพันกว่านะครับ โอ้โห ไมล์เจ็ดพันกว่า เบาะนี่ก็สภาพพังแล้วฮะ เบาะนี่ไม่บอกว่าสภาพยังไงก็คือพังแล้วนะครับ ตามสภาพนะ สีเสือไม่ผุนะ อ่า สีไม่ผุนะเนี่ย อ่า ไม่ผุไม่ได้ทำสีใหม่ด้วยนะ เดิมๆเลยฮะ เพราะที่นี่เราไม่ได้ทำสี ดูช่วงล่าง เยิ้มไหม ตามสภาพเลย มันก็มีรั่วนิดนึงน่าจะเป็นซีล ตัวนี้น่าจะเป็นซีลนะครับ ดูเครื่อง อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่ฮะสตาร์ทไม่ได้เพราะไม่มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ถอดออก นี่ครับคันนี้สาอาหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทนะครับทุกคน แล้วมาดูคันใหญ่ขึ้นมาอีกนะ อันนี้เป็น เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับอันนี้เป็นรถ รถที่ร้านเลยนะครับ รถที่ร้านเลยเรียบร้อยซ่อมแซมเช็คเรียบร้อยนะครับ ตัดท่อนเรียบร้อยคันนี้ ตัดท่อนเพราะว่าต้องเปลี่ยนคลัตช์นะครับเปลี่ยนคลัตช์เรียบร้อยแล้ว ระบบอุปกรณ์ เบาะนะ ปกติก็คือถ้า ถึงฤดูการทำทำไร่ไร่มันก็ก็เอาคันนี้แหละไปไถนะครับ นี่ ข้างหลังนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ทะเบียนสุโขทัย แห้งนะครับเพราะว่าซ่อมคันนี้ซ่อมแล้วนะครับเช็คแล้วเรียบร้อย ผานนี่เป็นผานยี่สิบหกนะครับผานยี่สิบหกเจ็ด ผานเจ็ดนะครับ ยี่สิบหกนิ้ว คันนี้ สามแสน สามแสน เก้าหมื่นนะครับคันนี้สามแสนเก้าหมื่นบาทคันเนี้ยสามแสนเก้าหมื่นบาทนะครับ เอ็ม เจ็ดสิบ คันนี้ สามคันนะจอดอยู่ที่นี่สามคัน เป็นรถที่ร้านนะครับมาดูได้ครับมาต่อรองกันได้ อยากได้ละ เรื่องราคาเรื่องอะไรก็มาลองมาสอบถามดูที่นี่นะครับ สามคัน เป็นไงฮะ ก็คงจะถูกอกถูกใจนะผมว่านะ น่าจะถูกใจหลายๆคนอย่างยิ่งคันนั้นราคาถูกหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับก็เอาไป modify นะครับแต่เครื่องติดนะเครื่องติดคันนี้ไม่ต้องติดแต่ว่า ลูกน้องป้ายังไม่มาเลย ลูกน้องป้าไม่มาผมก็คงจะไม่รอแล้วแหละเดี๋ยวให้ป้าส่งวิดีโอมาให้ผมเพราะว่าผมจะต้องรีบไปอีกที่หนึ่งนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พล ฅนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ